สวัสดีครับนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับช่างเสือนะครับจะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการทาสีรองพื้นนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราดูจากบริเวณโดยรอบนะครับ ก็คือมันจะเป็นงานภายในอาคารภายในห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยก็คือสีรองพื้นที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นสีรองพื้นกลิ่นอ่อนนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทาเป็นสีรองพื้นปูนเก่าสูตรน้ำนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ สีรองพื้นที่ทางช่างเสือใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ นี่นะครับ เป็นตัวสีรองพื้นปูนเก่าสูตรน้ำดูลคีนนะครับเนาะตัวนี้เป็นสูตรน้ำนะครับกลิ่นอ่อนนะครับ ถ้าเราดูจากสีข้างในนะครับ จะเป็นออกเป็นสีออกน้ำนมน้ำนมนะครับ แต่ถ้าพอเราทามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีขาวสีใสๆเลยอ่ะนะครับ ก็ เราก็จะมาเริ่มกลิ้งสีรองพื้นเลยนะครับ ก็ ครับสีรองพื้นปูนเก่าสูตรน้ำนะครับ มันจะเหลวอยู่แล้วนะครับ มันจะเหลวอยู่แล้วเนาะ นะครับ ไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มนะครับ สามารถกลิ้งได้เลยนะฮะ นะครับ นะครับ ก็กลิ้งปกติเลยนะครับ นะครับกลิ้งขึ้นกลิ้งลงนะครับ นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับว่าสีอ่ะมันจะออกเป็นใสๆนะครับ แต่ไม่ออกเป็นสีนมๆแล้วนะครับเป็นสีใสๆนะครับ กลิ้งไปนะครับ โอเคนะครับ จุ่มนะครับ พอหมดแล้วแล้วก็จุ่มใหม่ได้นะครับ เวลากลิ้งสีรองพื้นนะครับ ก็เริ่มจากตรงกลางก็ได้นะครับเราค่อยไล่ไป นะครับ เพราะว่าที่เราลงตรงกลางก่อนเพราะว่าเพื่อให้มันหนาหนาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็มากลิ้งเกลี่ยทีหลังนะครับ ให้มันบางเสมอกันนะครับกลิ้งไป นะฮะกลิ้งเบาๆครับไม่ต้องรีบมากนะครับ กลิ้งเบาๆนะครับไล่ไปเรื่อยนะครับ นะฮะกลิ้งนะครับ ขึ้นลงนะครับ โอเคนะครับไล่ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจากตรงกลางนะครับแล้วก็กลิ้งขึ้น นะครับไม่ต้องกลิ้งสุดนะครับก็ลงใหม่นะครับ เกลี่ยไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องกดมากนะครับปล่อยธรรมชาติเลย นะฮะ พอถ้ารีบมาปุ๊บแบบสีจะกระเด็นเยอะนะครับ นี่ปกติ นะครับ นะครับ เป็นไงครับยากไหมไม่ยากเลยเนาะ ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะกลิ่นอ่อนนะครับ เป็นกลิ่นเหมือนสีน้ำทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรองพื้นปูนเก่านะ สูตรน้ำ นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับถ้าถามว่าถ้าเป็นผนังเนี่ยจำเป็นต้องทาสีรองพื้นปูนเก่าไหมนะครับผมบอกเลยว่าจำเป็นนะครับเพราะว่าสภาพพื้นผิวเดิมนะครับ ของห้องเนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่าสภาพของเขาเนี่ยจะมีฝุ่นหรือว่าสีเดิมเนี่ยชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะ ทาสีรองพื้นปูนเก่านะครับเพื่อที่จะเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นกาวนะครับยึดระหว่าง ปูนกับสีใหม่ที่เราจะทาให้มันแน่นขึ้นนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมโอเคขอบคุณครับ